ห้ามพูดคำบนหัว ep หก
เอาจริงท้อแล้วอะคนดูกดดันพี่ว่าพี่มาชนะบ๊อบสักที
อย่าเพิ่งท้อสิ เห็นไหม พี่พูดอยู่ยังไม่เห็นโดนอะไรเลย
ว่าก็จริงอะ หรือโคตรจะเซรั่มดารา
อ้าวโดนแล้ว
เฮ้ยคำนี้ คำนี้ก็เอาเหรอ อัปเดตเทรนเร็วจังวะ
บังเอิญมากเลย
แหมบังเอิญบังเอิญบังเอิญแต่กับกูเนี่ยคนเดียวเลย
แต่วันนี้บ๊อบว่าพี่ทาลิปสวยมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย ปากหวานสงสัยเซรั่มดารามั้ง
อุ้ยพี่พูดคำนั้นอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอะบ๊อบ ขี้โกงอันนี้มันคำซ้ำแล้วเนี่ย
อ๋อบ๊อบลืมบอกกฎใหม่ใช้คำซ้ำได้แล้วนะ
กดแต่มึงอำนวยการสร้างแต่มึงมันเป็นสปอนเซอร์หลักเหมือนคนสร้างเกมนี้ เสียน้ำมันลาสุดๆอุ๊ย
<laughs> ทำหน้าแบบนี้รู้แล้วแน่เลยว่าโดน
คำเดิมมันมือมาหลอกหลอนกูซ้ำๆเฮ้ยเจ้าอย่างนี้ใช่ปะ
อะไรบ๊อบไม่รู้เรื่องเลยสักหน่อย
ได้ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวรู้เองเสื้อพี่สวยไหมเซรั่มดารา
โดนแล้ว
วันนี้อากาศร้อนเนาะเซรั่มดารา
พี่โดนแล้ว
ปวดท้องสุดๆเลยเซรั่มดารา
โดนโดนโดน
วันนี้พี่แต่งหน้าสวยเนาะลุคแบบโคตรจะเซรั่มดารา
โดนแล้วสนุกจัง
มันเลยจะเป็นของกูสักทีเซรั่มดารา
ตาพี่ถามแล้ว
อะ ไม่ไม่ไม่โดนหรอ
ไม่มีใครแพ้ไปตลอดหรอกหน้า
ไม่ใช่ว่าอยากเพิ่มกิมมิคคลิปสลับเป็นดาราเซรั่มล่ะ
<laughs> โดนแล้ว
พูดจริงปะเนี่ย มึงอยากได้กิมมิคจริงๆมึงเป็นโปรดิวเซอร์ปะเนี่ย
<laughs> ได้เวลาทายคำบนหัวแล้ว
ก็จะเป็นสักวันที่กูได้ทายคำบนหัวมากๆอยากรู้
อืมหนูเดาว่า
คือไม่ลุ้นก็รู้ว่ามึงต้องถูกอ่ะ
ไม่มีคำอะไรเลยแล้วกันอยากแพ้ดูบ้างอ่ะ
ยิ่งพูดยิ่งเจ็บเหมือนมึงแบบพยายามจะแพ้แต่กูพยายามจะชนะแล้วกูแพ้ตลอดอ่ะ
<laughs> ป๊บถูกเหรอถูกจริงด้วยบังเอิญมากๆ
มึงยังจะถามอีกเหรอมึงยังต้องลุ้นอีกเหรอมึงถูกมาตลอดหก อี พี กูนี่ต้องลุ้น ลุ้นมาตลอดกูอยากรู้นะมันจะอยู่ตรงไหนวะบ๊อบ
ครับว่านะเป็นเพราะเซรั่มนาราแน่ๆ